ขอคั่นเวลาสักครู่ถ้าคุณหาร้านเติมเกมแล้วก็ร้าน Stella Gold Plus เติมเร็วถูกปลอดภัยนะครับบริการดีใส่ใจลูกค้าแน่นอนนะครับผมหากว่ามีแบบ UID ด้วยเนี่ยก็สามารถรับบริการได้เช่นกันครับถ้าหากสนใจแล้วก็ฝากบอกมาจากเจเมอร์ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าถูกแน่นอนสวัสดีชาว Wuthering Waves กันด้วยนะครับผมหากใครที่กำลังหาข้อมูลกันอยู่นะครับว่าลังเลชิบหายเลยว่าจะสุ่มตัวไหนดีนะครับแน่นอนวันนี้ผมมีการคำนวณตัวละครมาด้วยครับว่าตัวละคร 1.1 เนี่ยใน phase แรกนะครับเราควรจะสุ่มดีไหมนะครับหรือว่าเราจะรอตู้หน้าดีแต่ถ้าเอาความคิดแรกก่อนเลยนะครับคือชอบทีมไหนเลือกตัวนั้นดังนั้นผมอาจจะพูดแค่ scope เล็กๆก่อนเอาแค่ตู้แรกที่เราจะเจอกันนะครับก็คือ 1.0 เนี่ยจะเป็นJIYANใช่ไหมครับตู้หน้าเนี่ยก็จะเป็นหยินหลินก็คือ patch 1.1 นั่นเองครับที่จะมาจริงๆ 2 ตู้นี้มันแยกกันเลยครับเพราะว่าถ้าคุณจะเล่นคาชาโร่ใครที่ชอบแบบ Final Fantasy ตัวละครอย่างไซฟิลอสเนี่ยโอ้โหแน่นอนว่าก็ต้องเป็นคาชาโร่ไว้ก่อนแต่ประเด็นคือมันไปอยู่ตู้ banner ธรรมดาครับมันทำให้การสุ่มของเราเนี่ยมันอาจจะยากขึ้นไปนะครับเพราะว่ามันมี rate แค่ประมาณ 10% ในตู้นั้นนะครับมันมี 5 ตัวเลยใช่ไหมครับก็เรียกง่ายๆว่ามันแย่ง rate กันนั่นเองครับและประเด็นหลักๆก็คือยินหลินเนี่ยมันจะต้องรอนะครับ21 วันซึ่งเป็นตัวสำคัญของคาชาโร่เลยที่เป็น buff สายฟ้านั่นเองครับและตู้JIYANเนี่ยมันเป็นตู้แยกออกไปครับเป็นตู้ rate พิเศษเป็นตู้ limited และยังมีอาวุธประจำตัวของมันด้วยซ้ำนะครับซึ่งไอตัวของชาคาชาโร่เนี่ยมันไม่มีนะครับหลักๆที่เราใช้กันคือของคาชาโร่เราจะใช้อาวุธชิ้นนี้ครับที่มันจะแจกเริ่มต้นอะเนาะ5ดาวเลือกได้ของฟรีก็ดีมากอันนี้กลับมาที่JIYANเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ส่วนตัวต่างหากครับเพิ่มโบนัสความเสียหายของ Resonance ทั้งหมด 12% ทุกครั้งที่เราไล่ Intro Skill หรือ Resonance Liberation เพิ่มความเสียหาย Heavy Attack นะครับ 24% ทับซ้อนได้ถึง 2 ครั้งครับเอฟเฟกต์นี้คงอยู่ได้ 14 วิกันเลยทีเดียวโอ้บอกเลยว่าโคตรตึงยังไม่พอนะครับตู้JIYANมันมีใครครับดันจินกับเมอร์ติฟายหรือว่าเมอร์ติฟีเนี่ยอ่านยังไงไม่รู้แล้วก็ชีเซียงหรือเปล่าผมอ่านไม่ถูกขออภัยด้วยนะครับก็ตัวละครในตู้JIYANเนี่ยมันค่อนข้างจะคุ้มมากๆและเป็นตัวละครที่สำคัญเลยครับอย่างเช่นดันจินน่ะโอ้โหต่างประเทศเขาเอาไป solo boss ตัวใหญ่นะครับโซโล่โซเดียวเลยนะไม่เอาตัวไหนใส่ครับเอาไปตัวเดียวเฟี้ยวเงาะเลยฮะแล้วตีบอส 85 จบเลยของช่องนี้คือดีมากคือเงื่อนไขมันค่อนข้างง่ายของดันจินเนี่ยครับก็คือ 1 เราทำให้เลือดมันเหลือ 1 ไปเลยนะครับแล้วก็หลบให้แม่นที่สุดซึ่งตรงนี้เราฝึกกันได้ในอนาคตและมันไม่เสียเวลาในการเล่นเลยครับคือเราไม่ต้องเปลี่ยนตัวละครตัว buff ตัวอะไรดันจินเนี่ยเขาจบหมดทุกอย่างเลยครับผมเรียกว่าแรงครบรถเลยดังนั้นมันก็เลยเหมาะกับคนที่แบบว่าอาจจะไม่สุ่มหาJIYANแหละแต่เราสุ่มหาดันจินกันครับเพราะว่าตัวละครมันออกง่ายในตู้โลนี้นั่นเองครับและยังไม่พอเจ้าเว้นผมแดงเนี่ยเขาอยู่ในตู้ของJIYANมันทำให้มีการ buff กันไปเลยครับคือเพิ่ม Heavy Attack Damage 38% เป็นเวลา 14 วินาทีทำให้ตัวJIYANเนี่ยมีความแรงตรงนี้ไปด้วยเพราะJIYANเนี่ยจะใช้ Damage Heavy Attack เป็นสำคัญนะครับในตอนที่เราใช้ skill ulti นะครับจะมีการ buff มังกรรอบตัวออกมานะครับทำ damage แบบกว้างขึ้นและรวบมอนได้ด้วยและการโจมตีของเขาเนี่ยจะเป็น Heavy Attack เป็น damage อย่างหลัก damage ของเขาจะแรงมากๆนะครับในการเปิด ulti เนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลย ทีนี้เรามาดูที่ตัวละครแบบเจาะลึกใช้ดาวแค่ไหนอย่างแรกครับดาวของ JIYAN เนี่ย3ดาวคือเก่งทันทีเลยนะครับเก่งแบบก้าวกระโดดนะ JIYAN มันจะมี2 phase ครับ phase ที่ 1 คือ 3 ดาว phase ที่ 2 คือ 6 ดาวนะครับผมก็จะเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเพราะว่าทุกการช่วงดาวของ JIYAN ใน phase ที่1เนี่ยครับตอนที่ 3 ดาวมันเพิ่ม cri dam cri rate แบบโหดโคตรๆและก่อนจะ 3 ดาวเนี่ยมันมีเพิ่ม damage skill ของมันอยู่แล้วครับที่มันรุนแรงกว่าพอเทียบของชาชาโร่เนี่ย3ดาวยังไม่ค่อยเห็นผลเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเพิ่มแค่ damage โดยรวมครับก็คือสาย damage ธาตุสายฟ้า แล้วก็การโจมตีทั่วไปครับของ skill ซึ่งยังไม่เห็นความแตกต่างของดาว 0 ดาวกับ 3 ดาวเท่าไหร่ครับทีนี้เรามาดู phase 2ของ JIYAN ก็คือนับตั้งแต่ 4 ดาวลงมานะก็เอาที่ 6 ดาวเลยกันนะครับ6ดาวมันจะ peak ไปเลยคือ ทุกครั้งที่เราใช้ Heavy Attack skill ต่างๆ หรือ Resonance เนี่ยจะมีการเพิ่มโมเมนตัม1ชั้นนะครับซึ่งมันสะสมได้ถึง 2 ชั้นเลยทีเดียว และโมเมนตัมของมันนะครับมัน stack ได้ 2 ใช่ไหมแต่ละ stack จะเพิ่มความเสียหายตัวคูณของ Resonance Liberation เนี่ยครับผมแรงขึ้น 120% ครับทุกคนโอ้โหมันเวอร์มากและคิดดูว่าเราได้ 2 ชั้นครับก็คือ 240% โอ้โหมัน peak มากๆเลยครับแต่ระดับชั้นที่ผมยังไม่ได้คำนวณนะครับจะเป็นพวกการเก็บ stack ได้ 15 ชั้น การเพิ่ม damage skill ต่างๆเนี่ยผมยังไม่นับรวมนะแค่เราเห็นแค่ 3 ดาวกับ 6 ดาวมันก็ peak แล้วนะครับผมดังนั้นก็ไม่แปลกนะครับว่า JIYAN เนี่ยมันแทบมาเป็นตัวอวยของเกมนะครับดูทีมเขาสิครับว่ามันมี JIYAN 3 ดาวก็เทพใช่ไหมแถมยังมี Modify ที่เพิ่ม damage อีก 38% ที่มันก็ทำดาวได้ง่ายด้วยครับ Modify ยิ่งดาวเยอะเนี่ยก็จะมีผลต่อ damage ด้วยเช่นกันนะครับพร้อมกับตัวน้องโวลิน่าที่เราสามารถเลือกในตอน 50 roll แรกได้เลย แบบเลือกสุ่มอะเลือกหาให้ได้นะครับเวอร์นิน่าก็เพิ่มอีก 20%แบบเอาโท skill ออกไปก็ให้ damage เพิ่มแล้วก็วนกลับมาที่ตัวของมังกรเนี่ยหรือไอ JIYAN น่ะได้วน location ไวมาก แถมถ้าเกิดว่าไม่มีน้องเวอร์ดิน่าเนี่ยคุณสามารถใช้ไปจือหรือจะเป็นตัวแจกวันที่ 5 ได้เช่นน่าจะชื่อซานหัวใช่ไหมผมมองแล้วว่าตัวละครเนี่ยมันเล่นง่ายนะครับแค่เปิด ulti ตีธรรมดาก็คุณได้ damage ที่โคตรแรงและรัวมากแถมยังมีการติด cri ยังไม่พอนะครับมีตัว buff ที่เข้ากับทีมมันมากๆด้วยในปัจจุบันนี้ครับดังนั้นผมก็มั่นใจมากว่าการที่จะรีหาตู้ตัวละครแล้วก็สุ่มให้มันคุ้มๆนะทำดาวเนี่ยก็จะเป็น JIYAN แน่นอน ทีนี้เรามาดูของคาชาโร่ครับว่ามีอะไรบ้างครับ ตอน 4 ดาวก็จะเพิ่มความเสียหายธาตุสายฟ้าเช่นกัน 20%ของ skill Outro skill คาชาโร่ตอน 6 ดาวเขาจะเพิ่ม skill ของ Resonance Remanation นะครับผมเป็น skill ulti เนาะเขาจะเป็นการเรียกออกมา 2 ตัวครับผมเหมือนเป็นการโจมตีแบบประสานนะครับแยกร่างนั่นแหละครับผมเท่ากับว่าเราได้มา 2 ตัวแยกร่างแบบโจมตีเท่ากับร่างหลักเรา 100%เลยนะครับผมแรงมากเป็นธาตุสายฟ้าเหมือนกันครับจากที่สังเกตนะครับดาวของคาชาโร่เนี่ยขึ้นมาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นธาตุสายฟ้าซะมากกว่านะครับแล้วก็ยังต้องการตัว sup ด้วยนะครับแสดงว่าตัวของคาชาโร่เนี่ยตั้งแต่0ดาวก็เล่นได้แล้วแหละนะครับเพราะว่ามันเป็นสาย skill อยู่แล้วนะครับแรงที่ skill อัพแค่ skill ก็เก่งมากแล้วครับคาชาโร่นั้นก็ต้องไปรอ patch 1.1 นะครับก็คือรอยินหลินมานั่นเองครับเพราะว่ายินหลินเข้ามาเนี่ยจะมีตัวทั้งหวนอยู่กับยินหลินเข้ามา 2 ตัวมา buff ให้คาชาโร่ได้หมดเลย ก็จะมี 2 แบบนะครับถ้าหากผู้เล่นนั้นเป็นสายผู้เล่น pro player เลยคืออยากเล่นแบบเก่งๆตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยการสุ่มธาตุลมเป็นอะไรที่น่าคิดอย่างมากเลยนะครับผมเพราะมี combo ครบเลยทีเดียวอ้อและลืมบอกไปอาวุธที่เป็น 5 ดาวสามารถใช้อันเดียวกับของคาชาโร่ได้เช่นกันนะครับสำหรับ JIYAN นั่นเอง และถ้าหากว่าคุณมีความคิดว่าทำไมเราไม่สุ่มตู้ standard banner ไปเลยล่ะ แบบสุ่มยาวเลยไม่ต้องสุ่ม JIYAN ได้ไหมผมบอกเลยว่ามันก็ได้นะครับ แต่ปัญหาคือตู้ standard นะครับดูข้างหลัง 2 ตัวหลังครับเวลิน่ากับเจียนซินเนี่ยมันจะเป็นตัว support ใช่ปะมันจะมีแค่ 2 ตัว แต่ตัวข้างหน้าอีก 3 ตัวน่ะเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยตัว sup มัน 2 ตัว damage 3เนี่ยในการออกเนี่ยผมว่ามันออก damage มากกว่า sup อยู่แล้วใช่ปะสิ่งที่สำคัญกับ CBT ที่เขาได้ลองมานะครับการปั้นหลายตัวนั้นไม่ work เป็นอย่างมาก เขามองว่าปั้นแค่ตัวเดียวหรือ 2 ตัวเป็นอย่างหลักเนี่ยก็ถือว่าเยอะพอสมควรแล้วนะครับกับการผ่าน content โดยเร็วนะครับก็คือปั้นตัว damage อย่างหลักตัวเดียวเลยครับแบบเทพๆเลย 1 ตัว แล้วตัว sup DPS ลงมาแล้วก็ตัว sup สำรองที่เป็น heal นะครับก็เรียงลำดับตามภาพเลยครับการใส่ของคือตัว damage ตัวหลัก 1 ตัวหนักๆนะครับตัวที่2อ่ะใส่กลางๆก็พอแล้วพอให้ยืนได้ตัวที่3เนี่ยก็ใส่ให้มันแค่มีเลือดมีของก็พอแล้วดังนั้นแล้วเนี่ยตัวที่เน้นก็คือแค่ตัว damage ตัวเดียวนะครับหรืออาจจะแค่ 2 ตัวเท่านั้นเอง เพราะว่าถ้าคุณไปสุ่มตู้ที่เป็นตู้ banner เนี่ยปัญหาก็คือเราอาจจะออก damage 3ตัวเนี่ยคุณก็ต้องเลือกเลยว่าคุณจะเล่นตัว damage ตัวไหน แล้วถ้าเกิดว่าคุณเล่น 2 ตัวเนี่ยทรัพยากรก็จะเฉลี่ยกันเยอะไปหรือเปล่า ตรงนี้ก็ต้องลองคำนวณแล้วแหละ แล้วก็ปัญหาของมันก็คือแบบทรัพยากรไม่พอ แต่ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็ไม่ว่ากันนะคุณสุ่มตามที่คุณชอบเลยนะครับอาจจะเผื่อแบบว่าเอ้ยผมก็ปั้นได้หมดนั่นแหละถ้าผมชอบผมก็เอาหมดอะไรประมาณนี้ก็ตามสบายเลยนะตรงนี้ก็คงพูดไม่ได้มากแล้ว แต่ผมพูดในมุมของคนที่เล่นแบบจริงจังวันแรกเอาแบบไกลๆไปไวเลยละกันอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับก็สรุปท้ายคลิปแล้วนะครับตัวที่ทำดาวคุ้มมากๆแล้วก็การเล่นช่วงต้นใน phase แรกเนี่ยยังไงก็ต้องให้จีนะครับเป็นตัวละครที่โหดมากๆในช่วงนี้นะครับแล้วก็การทำ status เนี่ยค่อนข้างทำง่ายเพราะว่ามีตัว sup ที่ค่อนข้างเข้าที่มากๆเลยกับ phase แรกนะครับผมตัวละครที่ผมแนะนำในตามนี้เลยนะครับผมก็จะมีตัวของ JIYAN เจ้าแว่นผมแดงแล้วก็วารีน่าครับแล้วทีมเสริมเนี่ยจะเป็นทีมที่แบบว่าถ้าคุณไม่มีวารีน่าสามารถใช้ตัวแจกแล้วก็ไปจื่อได้นะครับเป็นตัวเริ่มต้นเนาะก็สามารถที่จะหยิบมาเล่นได้ครับ แล้วก็ตัวแจก story ก็สามารถมา combo ได้นะครับ จะใส่แบบไหนก็ได้ ก็จะเล่นคู่วารีน่าจะเล่นคู่กับ Modify หรือไอ้เจ้าแว่นเนี่ยผมเรียกชื่อไม่ค่อยถูก เป็นการเคลียร์ damage AOE ไวมากนะครับ damage stack รัวมาก แล้วก็โหดโคตรๆทีมนี้บอกเลยว่าแนะนำสุดๆไปเลยนะครับ ทีมต่อมาของคาชาโร่นะครับที่สามารถเล่นได้เช่นกันครับ ก็จะมีตามนี้เลยครับ แต่ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะสุ่มได้แบบนี้หรือเปล่านะฮะ ก็จะมีคาชาโร่กับหยวนวูแล้วก็วารีน่านะครับ แต่ถ้าใครแบบว่าเล่นสายแบบ parry ด้วยเนี่ยก็สามารถเอาน้องเจียงซินไปได้นะครับ ผมไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะ แล้วก็สามารถเอาตัวละคร MC เราหรือจะเป็นตัวแจก story นะครับเข้าไปเสริมสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นรอ patch 1.1 ก็จะเป็นทีมที่เทพมากๆนะครับคือจบเลยก็คือน้องเยนหลินนั่นเองครับก็จะเป็น combo ที่เข้ากับทีมสายฟ้ามากที่สุดครับต่อมาครับทีมนี้ผมขอแนะนำกับคนที่เล่นเริ่มต้นก็ได้ครับเป็นสายลิงนั่นเองเล่นแบบไม่ค่อยหลบเก่งนะครับหลบมั่วอะไรเงี้ยก็อาจจะเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับเป็นสายระยะไกลยิงไกลครับและ damage เนี่ยค่อนข้างรุนแรงพร้อมกับตอนน้องใช้ skill นะครับมันทำให้น้องเนี่ยถึกขึ้นตั้ง 70% นะครับบอกเลยว่าโคตรแจ๋วเลยครับตัวละครแค่เอาตัว sup มา1ตัวครับผมเป็น sup heal เพิ่ม damage ก็พอละก็จะเป็นตัวละครที่มันแจกตัวละครเวอริน่าตัวกลางก็จะเป็น Mortefi นะครับมีหน้าตู้ด้วยแล้วก็อาจเสริมกับด้วย patch ที่2ด้วยเช่นกันนะครับก็สามารถเล่นได้เช่นกันกับทีมนี้เนาะต่อมาทีมสุดท้ายครับทีมที่ทุกคนอาจจะเล่นได้เลยแหละแต่ว่าการควบคุมเนี่ยมันค่อนข้างยากหน่อยถ้าเกิดว่ารออีกทีคือรอ patch ที่3ไปเลยก็ได้นะครับจริงๆ patch นี้ก็เล่นได้แต่ต้องคุมจริงๆที่บอกไปเนาะก็จะมีน้องตัวหลิงหยางแล้วก็ตัวละครที่มันแจกวันที่5นะครับน้องตัวนี้ก็ชื่อว่าซานหัวเนาะก็ตามด้วยเจียนซินนะครับแล้วก็สามารถเอาตัวละครเวอริน่ามาเสริมได้เช่นกันครับเป็นทีมเสริมพร้อมกับตัว MC ไปทีมกลางเนาะหรือว่าจะเล่นในแบบนี้ก็ได้นะครับผมทีมล่างสุดนั่นเองก็สามารถเอาไปเพิ่มเติมแล้วก็คิดวิเคราะห์ได้นะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็ฝากภาพนี้ไว้ด้วยกันนะครับภาพตัวละครที่จะมาในอนาคตนะครับอีก2ตัวข้างหน้านั่นเองที่เป็นธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟครับถ้าใครที่อยากติดตามเกมนี้ครับอยากให้ผมทำคลิปตลอดเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สามารถไปติดตามผมที่ Discord ได้นะครับเพื่อเป็นการเข้าร่วม community พูดคุยกันได้นะครับมีข้อมูลมากมายก็ขอบคุณที่รับชมมากครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า